ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับวันนี้บรรยากาศเต้ยลาบนเวทีพี่น้อง
ราตรีนี้พวกเรา สาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอบคุณทุกๆมาลัยน้ำใจ
พระเอก
ขอบคุณทุกความหักขอบคุณทุกความแพ้ พี่น้องเป็นกำลังกำลังใจอย่างท่วมท้น
ลีลาฟ้อนงามๆสวยๆพี่น้องของ ศิลปินหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับในเบอร์
ขอ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เงินขอให้เป็นเงินล้านทองขอให้เป็นเงินทอง ขอเงินไหลนองทองไหลมาดื้อ
มิตรภูมิงามๆ
ประกอบธุรกิจการงานใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทุกประการ เงินไหลเข้าทองไหลมา ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้เป็นเศรษฐีในอนาคตข้างหน้า ขอบคุณทีมงานเอนเตอร์เทนเมนต์ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อำนวยเวลาและสถานที่ให้กับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้
มือกลองสุดยอดเลยนะครับวันนี้โอ้โห
ทุกไมตรีขอบคุณทุก
เต้ยเสด็จมั่นขนาดสาวน้อยลำเพลินโชว์
ใจแฟน
หมู่บ้านเศรษฐกิจบางแคนะครับวันนี้บรรยากาศเต้ยล่าพี่น้อง
ทีมงานเปิดทำการแสดงต่ออยู่ที่ตลาดห้วยส้มปากพลี
พระเอกสกาย
สำหรับค่ำคืนนี้ลาพี่ลาน้อง
พระเอกเจ๋งเป้งพระเอกฟอสวรชัย
อยากมีงานทำการแสดงที่ค่ำคืนนี้
เข็มกมลชัย
สดหมดง่ายๆติดต่อสอบถามเข้าไปในเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่ครับ พี่น้องเขาก็ยังหลายอยู่นะครับโอเคฮะ บางแค่นะพี่น้อง
สำหรับค่ำคืนนี้ครับบนเวทีทุกศิลปินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จบไปอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันดีๆอีก แล้วก็ ศิลปินของเราทุกๆท่านทุกๆคนวันนี้น้องฮักแพงก็หมานอีกแล้วนะครับ วันนี้เต้าซาลาเปาก็หมานเหมือนเดิม <laughs> เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับวันนี้ขอบคุณ FC แฟนๆพ่อๆแม่ๆของน้องฮักแพงวรัญญาพรสาวหน่อยลำเพลินโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีหล่าเป็นตากล้องเต็มมือเนี่ย คือไม่ได้เป็นดารา
หนูเป็นดาราแล้วเมื่อกี้
<laughs> ว่า วันนี้หมานเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
นั่นน่ะเบิดแล้วค่ะเบิดแล้ว
วันนี้เป็นมาไล่ย้อนหลังมาเมื่อนี่ มื่อนี้มาไล่ย้อนหลังหรือว่ามาไล่อีหลี
หมื่นแตกทุกวันครับลูกเรา
เมื่อวานนี้ได้เยอะมื้อนี้
ซอยเราแน่ ซอยแน่ซอยเราแน่เราอยากกิน ตีน้อย
อยากกินหยังเกาะ
ซอยเนี่ยซอยพ่อเนี่ยมันเป็นจังไหนตีหน่อย
ไป <laughs>
พ่อไม่เคยไปกินนักเทีย
ตีหน่อยมันเป็นขนมเกี๊ยวกุ้ง
บอแมน
ขอบคุณทุกการติดตามครับผมพี่น้องแพงๆฟ้าใสปิดคลิปไปพ่อกันลูก
ซอยเราแน่เราอยากกิน
ปิดคลิปไปพ่อหน่อยเร็ว
ตีน้อย ตีน้อย
ไปกินตีหน่อย
อยากกินหยัง มันคือหยัง
พ่อแม่ FC ครับลูกอยากกินตีหน่อยมื้ออนจะมากินเนาะ
ตีหน่อยคือหยังขนมเกี๊ยวกุ้งบ่
อยากกินมื้อนี้
ที่พ่อบ่เคยกินป่ะมันเป็นจังโมง
ตี 5ค่ะ
ตีห้า
ทุกสาขาเลยบ่
แม่นค่ะ
มันอยู่ไสอยู่ไสที่พระรามสี่บ่
หนูบ่รู้ว่ามีสาขาเลยเนี่ย
พ่อบ่รู้
ถ้ามันใกล้งานเมืองใดไปมั้งค่ะไปน้ำกัน
ไปกินได้บ่ ซอยเนี่ย
<laughs> สองสาวของเฮานะ อีหลาเต้าซาลาเปากับ
กินตีหน่อยเพราะนั้นว่า
อยากกินตีหน่อยซาลาเปาหน่อยซาลาเปาใหญ่อยากกินตีหน่อยว่าซั่น
เอ้เนาะ
น้องฮักแพงกับน้องฟ้าใส
บอกขึ้นยากแต่ลูกเอ้ยซอยเนี่ยซอยพ่อเนี่ยพ่อจะไปเจอโทรศัพท์ไหม
ซอยอีหยังพอติก ครับเก็บบรรยากาศการเต้ยลาวันนี้มาฝากเนาะพี่น้องได้หลายรูปแบบนะครับทั้ง เต้ยลาแบบเต็มๆลายลำเพลินของเฮามื้อนี้ เต้าซาลาเปาน้องฮักแพงกะ
วันนี้ครับแพง
สิพากันไปกินตีหน่อยว่าซั่นว่า
วรัญญาพรลาไปก่อนลูก
อย่าไปติ
บ๊ายบายคลิป เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับของน้องฮักแพงอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันทางช่องพนันนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official ทุกคลิปนะครับที่นำเสนอมาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้หายคิดถึงอีหลาน้ำนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่สนับสนุนพวกเราทุกคน ทุกๆศิลปินนั่นแหละไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งเนาะในองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องจ๋า ก็ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญกันแล้วกันครับ เก็บบรรยากาศหลังหานมื้อนี้ เป็นวันที่2ที่เรามาทัวร์กทมรอบที่2นะครับ อยู่ หมู่บ้านเศรษฐกิจบางแค อันนี้ก็ มากหน้าหลายตาพี่น้อง มากหน้าหลายตาของ ครับ ก็สิได้มา ตุ่มมาโฮมกันอีกวันนี้ใครที่ยังไม่จุใจก็ไปต่อที่ อีสานลำเพลินได้พี่น้อง อีสานลำเพลินทีมงานพระเอกนางเอกของเราก็จะไปทำการแสดงที่ อีสานลำเพลิน ดูเตาปูนเนาะ นะครับอยู่เตาปูน หลังจากที่เสร็จจากภารกิจวันนี้เราก็ ปลดเปลื้อง ความสวยความงามออกเนาะพี่น้องปลดเปลื้องความสวยความงาม <laughs> ล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนชุด เตรียมนะครับพระเอกวรชัย มื้อนี้ค่อนข้างที่สิแออัดปลากระป๋องจังหน่อย <laughs> เพราะว่าพื้นที่มันแคบเนาะเราก็นั่งเบียดเบียดเสียดเสียดกัน ตุ่มเอากันพี่น้องโอ้ นี่ล่ะมันจังอบอุ่นอบอุ่นจะว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนมื้อเนี่ย อบอุ่นคัก ครับเก็บบรรยากาศบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ตรงไหนที่เก็บได้ตรงไหนที่ถ่ายได้ก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเนาะมี เวลาถ่ายตอนไหนก็ได้ลงตรงนั้นนะครับ เพราะว่าบางเทื่อมาฮอดหลังเวทีแล้วก็มันบ่ค่อยมีเวลาแม่พี่น้องเพราะว่า ด้วยเวลาด้วยสถานที่ด้วยบางทีก็ต้องเปลี่ยนสับสคริปต์ สับเปลี่ยนสับกันไปสับกันมามันก็เลยบ่ค่อยได้ มีเวลาถ่ายปานใดแม้กระทั่งไลฟ์สดก็บ่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดเนาะกลางเว็นนี่ก็พักผ่อนแหน่จังซี่นะ วันนี้มีโอกาสดีๆนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะครับ กสิลาไปก่อนซ้ำนี่ละเอาให้มันครบจักหน่อยก่อนนะครับ กสิได้ไปเตรียมตัวให้พระเอกวรชัยให้ออกมาจากพื้นที่ซะก่อนเพราะนั้นก็เข้าไปบ่ได้ นะครับเพราะว่าพื้นที่อยู่ที่เดียวกัน <laughs> บ่ทันปิดง่ายดอก ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้นะครับพบพ้อกันใหม่กันแล้วกันคลิปหน้า สวัสดีครับ